บิวขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจในวิกฤตนี้ด้วยค่ะ ที่เห็นอยู่ที่หน้าจอทางแคบิวก็ฝากมาให้กำลังใจ เป็นการรวมภาพพนักงานส่วนหนึ่งของแคบิวส่งหัวใจ เป็นกำลังใจ เป็นพลังให้ทุกคนต่อสู้ต่อไป นอกจากนี้ทางแคบิวยังมีเรื่องราวดีๆที่ช่วยเหลือผู้ที่อยากจะมีกิจการเป็นของตนเอง อยากเปิดร้านขายของอยากหารายได้ แล้วไม่รู้จะเริ่มทำอย่างไร หรือจะต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้จะลงทุนขนาดไหนเริ่มอย่างไรดีแคบิวเลยทำแอป Beauty Shopping ที่มีชื่อว่า Carebeau Express ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่มอบโอกาสและรายได้ให้กับทุกคน โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆ แอป Carebeau Express นั้นเป็นแอปโซเชียลอีคอมเมิร์ซที่ตอบโจทย์คนที่ชอบขายและชอบช้อปปิ้งออนไลน์ โดยมีคอนเซปต์ว่าแชร์ได้เงินคอมช็อปได้เงินคืน แอปนี้ไม่ต้องเสียค่าสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้น และไม่ต้องทำการซื้อสินค้าก่อน สามารถมาเป็นผู้ค้ากับ Carebeau Express ได้เลยนะคะ ช่องทางการดาวน์โหลดไม่ยากเลยค่ะ โหลดได้ที่แอป Carebeau Express ค่ะ มีตั้งแต่ App Store Play Store หากมีข้อสงสัยในการใช้งาน สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ที่ แอท Carebeau Express จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามให้กับทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ จากเรื่องราวดีๆของแคบิวแล้ว ไปดูเรื่องที่น่าสนใจ เรื่องที่เกิดขึ้นที่ปักธงชัยค่ะ